สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ วันนี้นะครับซีรีส์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นซีรีส์ของทาง Netflix อีกเช่นเคยนะครับ กับซีรีส์นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Behind Your Touch นะครับ หรือว่าสืบสัมผัสนั่นเองนะครับ ก็สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะฮะก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องนะครับของทาง Netflix นะครับตาม list รายการของปีนี้เลยนะครับ Behind Your Touch นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์อีกเรื่องที่เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซีที่เรียกว่าดูแล้วเพลินมากๆนะครับดูแล้วแบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเพราะเป็นซีรีส์รั่วๆตลกๆเรื่องนึงเลยนะครับที่จะมารับบทโดยสองพระนางนะครับที่น่าสนใจมากๆคนแรกนะฮะนั่นก็คือคุณอีมินกินั่นเองนะครับที่จะมารับบทตัวมุนจางยอนนั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดนะครับของคุณอีมินกินะครับก็คือเรื่อง My Liberation Notes นั่นเองนะครับในรอบนี้นะครับเขาจะมารับบทเป็นตำรวจหนุ่มไฟแรงนะครับที่ถูกย้ายมาจากโซลนะครับแล้วเขาก็ได้บังเอิญนะครับมาเจอกับตัวหญิงสาวนะครับที่เป็นสัตวแพทย์ที่มีชื่อว่าบงเยบุนซึ่งจะรับบทโดยคุณฮันจีมินนั่นเองนะครับผมซึ่งคุณฮันจีมินนะครับก็เพิ่งฝากผลงานล่าสุดนะครับในเรื่อง Our Blues นะครับในรอบนี้นะครับเธอเรียกว่าจะมารับบทเป็นสอง character เลยก็คือเป็นสัตวแพทย์สาวด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือเธอมีพลังพิเศษในการที่จะไปสามารถอ่านความทรงจำของคนและสัตว์ได้โดยการไปสัมผัสก้นของพวกเขานั่นเองนะครับและอีกตัวละครหนึ่งนะครับที่ไม่แนะนำไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือคิมซอนอูนะครับที่จะรับบทโดยซูโฮวง เอ็กโซ นั่นเองนะครับซึ่งผลงานล่าสุดของซูโฮนะครับก็คือเรื่อง Rich Man นะครับในรอบนี้นะครับซูโฮก็จะมารับบทเป็นพนักงานหนุ่มหล่อนะครับประจำร้านสะดวกซื้อนะครับผู้มีจิตใจที่ดีนะครับรักสัตว์ด้วยนะครับแล้วก็น่าจะมาเป็นพระรองของเรื่องนี้นะฮะและนี่ก็คือเรียกว่าสามตัวละครหลักของซีรีส์เรื่อง Behind Your Touch นั่นเองนะครับมาเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับก็เอาจริงๆคอนเซปต์ของเรื่องนี้มันก็คือจะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซีใช่ไหมครับแล้วก็จะมีบวกสืบสวนด้วยนะเพราะว่ามันจะเป็นพล็อตการร่วมมือกันของคู่พระนางในการไขคดีในเมืองเล็กๆแห่งนี้นะครับโดยที่เรื่องเนี่ยมันจะเล่าถึงตัวบงเยบุนนะครับที่รับบทโดยคุณฮันจีมินนั่นเองนะครับบงเยบุนเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่เสียพ่อกับแม่ไปตั้งแต่เด็กๆนะครับทำให้ปัจจุบันก็คือเธอมาอยู่กับอ่าคุณตาน้าสาวนะครับแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็นลุงนะอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งในครอบครัวก็เรียกว่าคุณตาเนี่ยที่เป็นสัตวแพทย์นะครับที่เคยเปิดเป็นโรงพยาบาลของตัวเองมาก่อนเนี่ยมีเหตุผลบางอย่างที่เขาไม่ชอบเธอเลยครับทำให้เรียกว่าเธอจึงแบบพยายามจะเรียกร้องความสนใจจากคุณตามาโดยตลอดนะครับเรียกร้องถึงขั้นที่ว่าไปสมัครเรียนแล้วก็เรียนจบสัตวแพทย์มาเพื่อที่จะเอาใจคุณตานะครับแต่ว่าคุณตาเขายังไม่สนใจเธอทำให้ปัจจุบันเนี่ยเธอก็เป็นสัตวแพทย์สาวที่ทำงานร่วมกับคุณน้าของเธอที่จะมารับสืบทอดโรงพยาบาลต่อจากคุณตานั่นเองนะครับแล้วก็เรียกว่า ตัวโรงพยาบาลแห่งนี้ก็ดำเนินธุรกิจไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าอาจจะแบบไม่ได้มีลูกค้ามาเยอะสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ยังพอประคองไปได้จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดนะครับที่ในเมืองของพวกเธอเนี่ยมีฝนดาวตกมาแล้วด้วยเหตุการณ์บางอย่างทำให้นางเอกไปโดนดาวหางชนครับแล้วทีนี้แหละกลายเป็นว่าเธอได้มีความสามารถพิเศษในการที่จะอ่านความทรงจำของคนและสัตว์โดยการที่ไปจับก้นของพวกเขานะครับพอจับก้นปุ๊บมันก็จะเห็นเหตุการณ์ในอดีตของคนคนนั้นอ่าประมาณนี้นะครับซึ่งเรียกว่าระยะเวลาหรือ อ่าความไกลของการมองเห็นก็แล้วแต่เคสต่างๆกันไปนะครับซึ่งนางเอกจึงตัดสินใจนะครับใช้พลังนี้ในการที่เอามาร่วมกับการรักษาสัตว์ประมาณนี้นะครับแต่ว่าความวุ่นวายมันเริ่มต้นขึ้นตรงที่ว่าเอ่อเธอก็ได้มาเจอกับตัวมุนจางยอนนะครับที่รับบทโดยอีมินกินั่นเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นตำรวจหนุ่มไฟแรงจากโซลนะครับที่ถูกเด้งมาด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับแล้วตอนนี้ก็คือพอเขามาอยู่ในเมืองเล็กๆอันแสนสงบสุขเนี่ยก็คือเขาพยายามจะหาทางทุกทางในการกลับไปที่ศูนย์เดิมของเขาให้ได้นะครับแล้วเขาก็บังเอิญมาเจอกับนางเอกแล้วก็เกิดความเข้าใจผิดกันคิดว่านางเอกเป็นโรคจิตชอบจับก้นอะไรประมาณนี้ครับทำให้การเจอกันครั้งแรกของคู่พระนางอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าด้วยระยะเวลาผ่านไปรวมถึงมีเคสต่างๆเข้ามาทำให้พระเอกก็เลยรู้ถึงความสามารถของนางเอกและทำให้ทั้งสองคนจึงมาร่วมมือกันแบบจำยอมนะครับในการที่ใช้นางเอกนะครับในการที่ทำให้เขากลับโซลให้ได้นะครับทำให้พวกเขาก็เลยได้ไปพัวพันกับคดีต่างๆที่เกิดขึ้นในเมืองเล็กๆแห่งนี้ที่ดูเหมือนตอนแรกๆจะเป็นคดีขำๆนะฮะแต่ไปๆมาคดีมันเริ่มซับซ้อนและมีความน่ากลัวมากขึ้นด้วยนะฮะคอนเซปต์ของ Behind Your Touch ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็หลังจากนะครับที่ผมได้ดู Behind Your Touch ไปทั้งหมดสี่ตอนแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ขายขำของช่วงนี้เลยนะครับเป็นซีรีส์ขายขำรั่วๆและที่สำคัญคือมันเป็นซีรีส์ล้อเลียนหนังเรื่องอื่นซีรีส์เรื่องอื่นด้วยนะฮะเพราะว่าพล็อตเพลิดอะไรไม่รู้นะแต่ว่าเปิดตัวมาผมเจอนาฮิโดกับแพ็กอีจินอะ <laughs> คือแบบล้อคือล้อยับมากล้อยับแบบ มาทั้ง costume มาทั้งเพลงมาทั้งบุคลิกเลยคือแบบโอ้โห ไม่ไหวจะเคลียร์นะฮะในรู้สึกว่าจะเป็นน้าสาวของนางเอกกับ หัวหน้าของพระเอกนั่นแหละครับที่เขามาเหมือนมา มา มาล้อเลียนไอตัวอ่าซีรีส์เรื่อง ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด แล้วไม่พอฮะเนื่องจากถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะผู้กำกับคือคนเดียวกันกับ My Liberation Notes ด้วยทำให้ เออมันก็เลยมีการล้อเลียนประโยคในเรื่องบ้างอย่างเช่นเชิดชูเทิดทูนฉันอะไรสักอย่างประมาณนี้แล้วมีเพลงอันคุ้นเคยขึ้น sound ด้วยนะฮะรวมถึงมีแซวหนังหลายๆเรื่องด้วยคุณลองไปดูคือเรื่องนี้เป็นซีรีส์ล้อเลียนจริงๆนะครับแต่ว่าถ้าตัดเรื่องนั้นไปก่อนถ้าแบบเป็นเรื่องตลกโบ๊ะบะล้อเลียนอะไรประมาณนี้มันเป็นซีรีส์อ่าโรแมนติกแฟนตาซี comedy ฮะก็คือมันจะเล่าถึงตัวนางเอกแหละหลักๆเลยก็คือที่รับบทโดยคุณฮันจีมินอ่ะคือเธอเป็นสัตวแพทย์ที่มีพลังในการอ่านความทรงจำของคนและสัตว์นะฮะโดยการไปสัมผัสก้นของพวกเขานะฮะคือแค่คอนเซปต์นี้คิดเอาเองแล้วกันครับว่าบันเทิงขนาดไหนคนอื่นอาจจะแตะตัวคนอื่นอาจจะแบบมองตาอะไรประมาณนี้คนนี้จับก้น <laughs> เหลือจะเชื่อเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็เลยจะมีความแบบมันจะมีความแปลกๆในการที่แบบว่าเข้าถึงข้อมูลของนางเอกซะหน่อยนะครับซึ่งพอมันมาผูกกับพระเอกที่แบบว่าเป็นตำรวจหนุ่มไฟแรงที่เรียกว่าพยายามทำทุกทางในการสร้างผลงานนะครับแล้วเขาก็มาเห็นนางเอกชอบไปจับก้นคนอื่นน่ะก็เลยคิดว่านางเอกเป็นโรคจิตนะครับแล้วพระเอกในเรื่องนี้คือ hardcore มากมาถึงครั้งแรกๆคือคือจับนางเอกทุ่มเลยฮะก็คือแบบมิติใหม่มากปกติจะเห็นนางเอกจับพระเอกทุ่มใช่ไหมรอบนี้พระเอกจับนางเอกทุ่มครับแล้วพระเอกคือแบบ <laughs> ข่มเหงนางเอกทุกรูปแบบเลยนะครับเพราะว่านางเอกในเรื่องนี้จะเป็นคนที่แบบซื่อๆรั่วๆหน่อยอะไรประมาณนี้ส่วนพระเอกก็มันก็จะแบบเป็นคนที่แบบตลกโบ๊ะบะอะไรประมาณนี้ทำให้ จุดขายของเรื่องนี้มันก็คือคู่เคมีอันแปลกประหลาดของสองคนนี้นะครับกับพลังพิเศษที่นางเอกได้มานะฮะอ้อลืมบอกไปว่านอกจากเงื่อนไขในการที่ไปแตะก้นแล้วเห็นพลังแล้วเนี่ยยิ่งใช้พลังยิ่งผมร่วงด้วยฮะ <laughs> คือคือแค่ความ create ของคอนเซปต์พลังของนางเอกก็คือแบบพอจะรู้แนวทางของเรื่องแล้วใช่ไหมครับว่ามันจะไปทางไหนนะครับแต่ว่าทีนี้ เขาก็เลยผูกกับ อ่าพล็อตสืบสวนที่เสริมเข้ามาที่น่าสนใจมากนะครับเพราะว่ามันก็จะมีเคสแต่ละอันที่มีเป็นเคสของทั้งคนและสัตว์นะฮะเห็นเป็นซีรีส์ตลกโบ๊ะบะรั่วๆอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอบทดราม่าแล้วดราม่าน้ำตาซึมเลยนะฮะโดยเฉพาะเคสแรกครับเคสน้องหมาครับที่ไม่ยอมกินข้าวแล้วคุณปู่คนนึงเขาพาน้องหมามาครับโอ้โหเคสนี้ผมน้ำตาซึมไปเลยคือแบบ ไม่คิดว่าเขาจะเอาความรักของคนและสัตว์มา ทำเป็นดราม่าได้น่าสนใจมากๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ไม่ใช่ว่ามีคดีของสัตว์อย่างเดียวนะครับเพราะว่าในเรื่องก็จะมีคดีของคนด้วยซึ่งแรกๆมันก็อาจจะเป็นแบบคดีแบบเล็กๆน้อยๆอย่างไปขโมยพริกมั่งขโมยแตงกวามั่งอะไรประมาณนี้แต่หลังๆก็จะเริ่มมีเริ่มมีคดีลักพาตัวมั่งมีอาจจะมีคดีฆาตกรรมแล้วด้วยนะครับซึ่งมันทำให้สเกลของเรื่องนี้มันน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าตัวพระเอกกับนางเอกเนี่ยจะต้องร่วมมือกันในการสืบสวนคดีต่างๆเข้าไปนะครับซึ่งนอกจากพอตลกโบ๊ะบะแล้วพอสืบสวนแล้วครับอีกตัวละครหนึ่งที่ต้องพูดเลยว่าน่าสนใจมากๆก็คือตัวซูโฮครับคือ ซูโฮเนี่ยจะมารับบทเป็นพ่อหนุ่มมินิมาร์ทนะฮะก็คือเป็นพนักงานประจำร้านสะดวกซื้อนะครับที่เรียกว่าเป็นชายผู้แสนดีนะครับเป็นชายผู้แสนดีที่นางเอกมาเจอแล้วประทับใจตั้งแต่แรกเลยแล้วก็รู้สึกว่าจะชอบคนนี้มากเลยนะครับเป็นคนที่ภายนอกดูแบบเป็นคนเรียบร้อยสุภาพนะครับแล้วก็เป็นคนรักสัตว์แต่ผมว่าตัวละครนี้ไม่ธรรมดาฮะไม่ธรรมดาจริงๆเพราะว่า เอาซูโฮมาเล่นสักทีคงไม่ได้มาเล่นแบบเป็นหล่อเฉยๆครับผมว่ามันต้องมีบทที่มาพลิกในทีหลังแน่นอนนะครับแล้วผมเริ่มดูแล้วไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่กับบทของซูโฮด้วยนะฮะจากตอนแรกที่ดูเป็นพระรองที่แสนดีครับตอนนี้เริ่มเป็นบทที่ดูน่าระแวงมากขึ้นว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไรในการที่มายังเมืองแห่งนี้นะฮะและก็แถมเล็กๆส่งท้ายนะครับก็คือซีรีส์เรื่องนี้นะครับมีนักแสดงคนหนึ่งที่ผมติดตามเธอมาตั้งแต่ Snowdrop แล้วนะครับในบทบาทของเพื่อนของพี่จีซูในเรื่องนะครับนั่นก็คือคุณชเวฮีจินนะครับที่ในรอบนี้เธอก็จะมารับบทเป็นบทสมทบในเรื่องและในบทชีอานะครับซึ่งเป็นบทอะไรลองไปดูในเรื่องนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าคนที่จับตาดูไว้เลยนะครับในอนาคตน่าจะได้รับบทที่เด่นขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะครับแล้วผมก็เรียกว่าอวยส่วนตัวด้วยฮะชอบคนนี้มากเลย <laughs> รอดูว่าในอนาคตเธอจะมีผลงานอะไรเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่านะครับก็สุดท้ายนี้นะครับถ้าจะสรุปนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Behind Your Touch นะครับก็เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซีอาบวกสืบสวนด้วยนะฮะก็เป็นพล็อตของนางเอกที่มีพลังพิเศษในการที่จะไปอ่านความทรงจำของคนและสัตว์ที่ต้องมาร่วมมือกับตำรวจหนุ่มนะครับก็คือพระเอกของเราที่เป็นตำรวจหนุ่มไฟแรงที่ต้องการจะสร้างผลงานในการกลับไปยังโซลนั่นเองนะครับซึ่งทำให้พวกเขาก็ได้ไปพัวพันกับคดีของคนและสัตว์นะที่เกิดในเมืองเล็กๆของพวกเขาซึ่งบอกเลยว่าครบรสมากๆทั้ง ตลกโบ๊ะบะก็มีดราม่าก็ได้โรแมนติก มีไหมวะ มีแหละ <laughs> มีแหละ รอก่อน รอให้พระเอกกับนางเอกจูนกันได้ก่อนนะครับ แล้วเขาอาจจะมาเรียกว่ามีมีโรแมนติกบ้างก็ได้ หลังจากตอนนี้กำลังแบบกำลังซัดกันแบบนัวมากนะครับ <laughs> สองคนก็คือแบบคอมเมนต์กันสุดๆเลยนะครับ แล้วก็มารอดูครับว่าซูโฮของเรานะครับจะมีบทบาทอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ คือ cast มันน่าสนใจมาก และบทของเขาก็เรียกว่ามีวาง character ที่ลึกลับซับซ้อนมากๆเลยนะครับ ก็มาติดตามกันได้นะครับในซีรีส์เรื่อง Behind Your Touch นะครับหรือว่าสืบสัมผัสนั่นเองนะครับ ก็จบลงมาแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง Behind Your Touch นะครับ ซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวก็คือช่องทางของ Netflix นั่นเองนะครับ ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับ วันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย